มาเห็นปีกายนี่ก่อน ช่วงนี้เขาเข้ามาอย่าง พี่น้องเบิ่งนะครับ มา
ระวังข้างหลังนะคะ มันจะ
ครับแล้วก็อันนี้เห็นว่า คุณต้องปีนบันไดกี่ขั้นกี่ขั้นกี่ขั้น
ต้องนับต้องนับป่ะ
ของ ครับ ครับต้องนับว่าขึ้นภูเขาลงถ้ำบันไดมีกี่ขั้นบันได สูงกว่าภูเขาทอง ก็ว่าไป อันนี้ นี่แหละ หน้าเราบอกเลย
อ่า
อาจจะไปยิ่งกว่าภูเขาทอง
ครับ อันนี้คือที่มาฮอดเครื่องแล้วล่ะ ครับพี่น้องครับลงมาฮอดปุ๊บเลยครับพี่น้องเจอด้านแรกเลยครับสังเกตเบิ่งรอบข้าง อันนี้ที่เป็นสิ่งที่ ท่านอาจารย์เป็น เสาะแสวงหา ผู้เป็นเฝ้าผู้เราเฝ้าอยู่นี่ แต่เป็นห้องก็ไปเห็นได้สองปีนะครับทำที่นี่นี่นี่ผมสิเข้าด้านต้นๆเด้อเด้อ ด้านต้นๆครับ มันเป็นของจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบ่ได้ มนุษย์มาแต่งมาแปลงแม้แต่ชิ้นเดียว กับมีแต่บางคนก็อาจสิมา ขอมาจองอาจสิหักก่อนไปเป็นว่าอันบางบางอย่าง นะครับผมจึงอยากเรียนเชิญให้ บรรดาญาติโยมหรือสายบุญต่างๆนะครับทุกๆท่านหรือ พี่น้องที่เสาะแสวงหาอยากสิมาเที่ยวดูธรรมโดยธรรมชาติ ขอเรียนเชิญเลยครับบ้านโชคชัยเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะงานศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ครับศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ผมสิพาพี่น้องเข้าไปใน เบิ้งขั้นที่สองแหละอยู่ในข้างในมันจะมีหกถ้ำ หก หกขั้นตอนอยู่ในนี้อันนี้เพิ่งเริ่มต้นครับ ใช่ละเจนไม่ใช่ละ
เอาไม่กี่บอลรู้ไปแล้ว
มันว่าไหมล่ะ
ในอีกหกขุนจีน
จะเข้าไปอีกใช่ไหม
นี่มันเข้าไปแค่
มันติดต่อกันเลย
เออยี่นี่เย็นนะ อาจารย์
ที่เจอร้านในประเทศไทย
ครับเราจะเข้ามาด่านที่สองครับ
ยังไม่รู้ว่า ถ้ำนี้อยู่ตรงไหน
อ่าด่านที่สอง นะครับเราก็จะเห็นสิ่งเห็นสิ่งที่สวยงาม เห็นสิ่งที่สวยงามนะครับอันนี้เป็นด่านที่สองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับดูดูนะครับ ดูข้างในได้เลยว่า มีความสวยงามขนาดไหนผมเชื่อว่าคนในประเทศไทยอ่ะ ยังไม่เสี้ยวหนึ่งนะยังไม่ได้เห็นเลยนะครับ ผมจึงอยาก แนะนำภาพนี้นะครับให้พี่น้องท่านผู้ชม นะครับมาดูด้วยตาเอง ท่านจะ ประทับใจและคุ้มค่า นะครับมา บูรณะ ทางเข้าหรือบันไดขึ้นลงให้มัน สำเร็จนะครับพี่น้องคนที่อยากจะมาเที่ยวเขาจะได้ขึ้นสะดวก แต่ก็ไม่ไกลแล้วก็แต่ที่เราเข้ามาเมื่อกี้มันมานะครับแกก็ทำอยู่อย่างนี้นะครับ ขอฝากสายบุญท่านผู้ชมนะครับ อยากจะมาร่วมทำบุญกับทางพระอาจารย์ทางวัด นะครับและก็บูรณะ สิ่งที่เป็นธรรมชาติให้อยู่คู่กับพี่น้อง แบบธรรมชาติต่อๆไปเรียนเชิญสายบุญทุกท่านครับ โทรศัพท์สอบถาม ศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ เบอร์ผมเองครับ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งถามผมที่หาครับ ไปข้างหน้าก่อน เจนไม่ต้องมาเลยเจนขอบคืน ขอบคืนดิ ผมมีอย่างเรานี่มันมันบริษัทแล้ว นี่ดูนี่มีทางเขาสิ
เดี๋ยว
บอกมันบริษัทเด้ พาน้องมาเบิ่งรถ
บ่ทายอยู่ตอนแรกจริง คือแบบแรกมันต้องว่า
เขาเขาไปเลย
นี่แหละที่มันเป็นที่
อยากออกกำลังกายสู้ แต่อาจารย์ใหญ่เลย
ห้องที่สามเลยครับ ไม่ได้ตกแต่งมนุษย์ เราสิ่งที่มีชีวิตไม่ได้สร้าง อันนี้คือสาธุ เป็นถ้ำ พญานาคแท้จริงครับ นะครับสวรรค์บนดินก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมครับ
ไปว่าไร
สวรรค์บนดินก็ว่าได้มีสิ่งเดียวมีที่เดียว ในเขตอีสานที่จะพี่น้องจะหาชมได้ตรงนี้ ที่วัดบ้านโชคชัย
เป็นหยังคือไปทานั่น
นะครับอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวพี่น้องดูสักกี่ครับดูหินย้อยครับย้อยแบบเหมือนติดประชาเลยนะครับ เกิดมาแบบธรรมชาติจริงๆครับท่านผู้ชมครับดูสิ่งแวดล้อม ข้างๆนะครับ
ฝึกอาหารไปได้
อันนี้ท่านอาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงระยะ
เอามาใส่มากได้
ขึ้นมา
ฝึกมาได้ใส่หมด
แต่ถ้าท่านลงมาแล้วจะคุ้มค่า นะครับคุ้มค่าจริงๆ นะครับ
ฝึกมาได้ใส่อย่างนี้มันว่าหัวหน้า
สี่ตัวห้าสี่จุดห้า
สิ่งที่เราหาดูได้ยาก นี่ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับผมใหญ่นายานจะพามาเอง นะครับจะพามาให้พี่น้องได้เอาบุญล้วนๆนะครับรวมน้ำใจสร้างสิ่งที่ เราอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ให้คู่คงอยู่กับความ เป็นคนไทยหรือเป็นมนุษย์ต่างอะไรก็ได้ที่เป็นมนุษย์อ่ะอยากจะเห็นสิ่งที่สวยงามแบบธรรมชาติจริงๆเชิญดูฉากตกแต่งมีมีแฟลชไหมเปิดแฟลชได้
เป็นแล้วเป็นแล้วชัดชัดกันแล้วก็ชัดเลย
นะครับก็เห็น เหนื่อยเหนื่อยยังไงผมก็ก็ก็มาครับมามา ผมยังติดใจไม่หายมาที่ไรก็ยังติดใจไม่หายเลย มันเป็นไปได้ยังไง ก็ยอมรับว่าอาจารย์ท่านที่ลงมา ค้นคว้าเนี่ยนะลงมามาได้ยังไง โอ้ยนอนนอพี่น้องเลย โอ้ย
สมชื่อว่าถ้ำบาดาล
ไม่
ผมบอก
ไม่พูด
ที่สมชื่อถ้ำบาดาลเพราะว่าตอนสื่อไม่สื่อ
เออ วันนี้มันหักกับ อันนี้พี่น้องพวกเองก็มากับสมสื่อสมสื่อว่าทำเมืองบาดาลนะครับเด้อ พี่น้องครับ ผู้ใดบ่มีบุญผู้ใดมาเห็นง่ายๆเด้อนี่ครับ เออ
อันดำๆมันไม่เล็กไหลวะพระอาจารย์
ใส่ล้านปีแสนล้านปีเนี่ยมันมันถึงจะเป็นอย่างนี้ได้
กองขี้เหล็ก
มันจึงจะเป็นอย่างนี้ได้ครับพี่น้องครับ สังเกตว่าหินย่อยหิน
ที่มันเป็นดำๆดำๆติดอยู่
หินย่อยโซ่มันสิตัวตกลงมาทีละ ทีละหยดทีละหยดเนี่ยได้ซ้ำเนี่ยพี่น้องว่า มันสิจักล้านล้านปี
ไอ้ที่เนี่ยบอกว่าที่เนี่ยบอกว่า
นั่นนะ
ก็
เอาพี่น้องกากาเบิ่งเอา
ได้ยินว่า ได้ยินท่านพระอาจารย์พูดว่ามันมีขี้เหล็กไหลอะไรให้ไหนบอกที่
เออ อันนี้เหนื่อยยังไงผมก็อยากจะให้เพื่อนๆมาดู อาเจนบอกเขามาสิลูก
ร้อนนี่แหละค่ะพ่อ
แม่นี่แม่โอ้ยสอนนี่เลยสอน
ท่านพระอาจารย์ขี้เหล็กไหลตรงข้างหลังท่านพระอาจารย์ใช่ไหมครับ
อืม
ที่กอง
อันนี้ที่มันหักก้อนเนี่ยพ้นเสียตกเลย
ช่วงเขาระเบิด
ระเบิดหินนะอาจารย์
อุ้ย
เนี่ยมันกระทบถึงนี้ได้ไง
ใช่มันกระทบมันสะเทือนก็ระเบิด
เออระเบิดไหม
ครับระเบิดก็ระเบิด
ครับพี่น้องครับมาฝากสำหรับสิ่งที่ดีๆพี่น้องในประจำแล้วก็อย่าลืมสำหรับผลิตภัณฑ์ของแง่นาย่านนะครับท่านที่เป็นโรคริดสีดวงทวาร นะครับกินดีทายบ่ได้ทายเป็นเลือดทายเป็นมูกทายเป็นกร ทายลำบากเป็นหัวในหัวนอก กับกินยายังกับว่าเศร้าไปรักษาใส่ก็ว่าหาย แง่นาย่านขอฝากสำหรับสมุนไพรของแง่นาย่านด้วยปลูกเดียวเอาอยู่พี่น้องครับปลูกเดียวเอาอยู่นะครับกินปลูกเดียวพอถึงที่ไปหาหมอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปแปดเจ็ดเก้าสี่ถึงแน่นอนครับโทรศัพท์สอบถามได้ครับ มั่นใจครับ
เยี่ยม
ลืมบอกว่าองค์คลีทั่วไทย
เอาเอาจังละก็สิสอบถาม ในสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้เราเห็น นะครับเพราะว่าผุพังแพ่แม่ถึงที่กิ่งก้อยมันก็เป็นการเสียหายไปแล้ว คือเราต้องซอยกันบูรณะนะครับสิ่งที่มันให้มันสมบูรณ์ขึ้น มันทำให้ หินเนี่ยหักง่ายนะครับเพราะว่าต้องซอยกัน เจ้าผมก็นำฝากให้พี่น้องสิแหละครับ ฝากไว้สำหรับผู้ที่ เป็นโรคริดสีดวงก็เอาแนะนำให้เด้อ ถ้ากินบีไทยบ่ได้ก็ฝากสมุนไพรของใหญ่กันย่านแก้โรค ฤทธิ์สีดวงทวารครับผู้เดียวอยู่ครับท่านผู้ชมครับฝากไว้สำหรับท่านผู้มีปัญหาเรื่องฤทธิ์สีดวงทวารครับขอบคุณครับ คือคือเอาคนเอาปูนมาฉาบหรือติดผนังไปใส่เลย
มาฉาบคือเป็นอะไรคือฉาบปูน
เออ
อะไรเนี่ย
มันมันก็แยกส่วนกันอยู่เด้อันวันมาแล้ว
ใช่
เพดาน
กับ
เออมันก็จังเพดานฉาบไป
คล้ายๆกับเศษ เป็นเศษกระดาษที่ว่าเป็นแผ่นมาที่มันบ่แม่นใช่ไหม
เออ
บ่แม่นกระดาษใช่ไหม เนี่ยอะไรโอ้โหอะไรเนี่ย
เป็นเหมือนต้นเสา
โอ้โห
หินมันย่อยลงย่อยลง
สิ่งที่สวยงาม
ย่อยลงก็สิสูง
ผมมีบุญแล้วอาจารย์ผมมีบุญแล้ว
ไป ปิดก้อนมา
เสียวซ่า
นี่ว่ามัน นี่มันบ่แม่นกระดาษ
คือลูกงามแต่ว่า นี่นี่มันปุ่งไป
โอ้ย คือว่า โบราณ
งง
สีส้มมันโบราณอันนั้นทำสีส้มมันว่า
เออ